EP 1 จุดเริ่มต้นของพลังงานชีวิต จากซีรีส์ พลังงานดี ชีวิตดี เคยไหม แค่เดินผ่านใครสักคน แล้วรู้สึกหนักอึ้ง ทั้งที่เขาไม่ได้พูดอะไรสักคำ เพราะทุกคนส่งพลังงานออกมาทั้งนั้น แม้จะไม่ได้พูดอะไรเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ พลังงานดี ชีวิตดี ผมจะพาคุณไปรู้จักกับโลกของพลังงาน ที่ไม่ใช่ไฟฟ้า ไม่ใช่น้ำมัน แต่เป็นพลังงานในตัวคุณที่เปลี่ยนทั้งชีวิตได้ วันนี้คือ EP แรกที่เราจะเริ่มต้นเรื่องง่ายๆ แต่ทรงพลัง คำถามคือทำไม พลังงานที่เราปล่อยออกมาถึงสำคัญนัก ลองนึกภาพเช้านี้ครับ คุณตื่นสาย รถติด กาแฟหกใส่เสื้อ คุณรู้สึกหงุดหงิด และพลังงานลบก็เริ่มสะสม คุณไปถึงออฟฟิศ พูดกับใครก็ไม่อยากพูด เจอใครก็รู้สึกไม่ถูกใจ แล้วก็คิดว่า วันนี้มันแย่ตั้งแต่เช้าเลย แต่คุณเคยสังเกตไหมว่า มันไม่ได้แย่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันแย่เพราะคลื่นพลังงานที่คุณส่งออกมาตั้งแต่เช้าแล้วต่างหากล่ะ ทุกสิ่งคือพลังงาน และคุณก็คือพลังงานหนึ่งเดียวในจักรวาล นี่คือพื้นฐานจากแนวคิดของ Vex King ผู้เขียนหนังสือ Good Vibes Good Life เขาอธิบายว่า ทุกอย่างในโลกใบนี้ล้วนสั่นไหวด้วยความถี่บางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสียง แสง ความคิด หรือแม้แต่อารมณ์ของเราเอง ใช่ครับ อารมณ์ก็มีความถี่ของมัน เมื่อคุณโกรธ คลื่นพลังงานในตัวคุณก็สั่นสะเทือนในความถี่ต่ำ แต่เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณ มีความรัก หรือสงบใจ คุณกำลังสั่นในความถี่ที่สูงขึ้น และนั่นเองที่เริ่มดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ ตัวอย่างง่ายๆ คนบางคนเดินเข้ามาในห้อง แล้วทำให้ห้องทั้งห้องรู้สึกอึดอัด คุณไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร แต่คุณรู้สึกได้ นั่นคือพลังงานครับ แล้วเราจะควบคุมพลังงานของเราได้ยังไง เริ่มจากการสังเกตตัวเอง ถามตัวเองบ่อยๆว่า ตอนนี้เรากำลังรู้สึกยังไง พลังงานที่เราส่งออกไปคือแบบไหน ฝึกเปลี่ยนคลื่นความคิด ถ้าเราคิดว่าชีวิตมันแย่ มันก็จะดึงดูดเรื่องแย่มาเพิ่ม แต่ถ้าเราคิดว่า ฉันกำลังเรียนรู้ หรือมันแค่เรื่องเล็กน้อย คลื่นพลังงานเปลี่ยนทันที ใช้พลังงานบวกเป็นเครื่องมือดึงดูดสิ่งดีๆ คุณไม่ต้องพยายามบวกตลอดเวลา แต่ให้ดูแลพลังงานของตัวเอง เหมือนดูแลสุขภาพใจ ประสบการณ์ของเว็กซ์คิง เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน พ่อเสียตั้งแต่เด็ก เจอการเหยียดผิว ความรุนแรง และสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าอยู่ แต่เขาเริ่มจากการเปลี่ยนคลื่นพลังงานในตัวเอง วันละนิด เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนคำพูด สุดท้ายดึงดูดโอกาส ความสัมพันธ์ และชีวิตที่เขาฝันไว้ การเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนความถี่ คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ สรุปส่งท้าย EP แรก สิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่เปลี่ยนโลก แต่คือเปลี่ยนพลังงานที่คุณส่งออกไปให้โลกต่างหากล่ะ เมื่อคุณเปลี่ยนความถี่ในตัวเอง คุณจะเริ่มดึงดูดผู้คนใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆ และพลังงานดีๆ เข้ามาเอง การบ้านหลังฟังจบวันนี้ ลองสังเกตพลังงานของตัวเอง 3 ครั้งต่อวัน เช้า เที่ยง เย็น ถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังส่งพลังงานแบบไหนออกไป แล้วลองปรับเพียงเล็กน้อย เช่น เปลี่ยนคำพูดในใจ เปลี่ยนโทนเสียง คุณอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในวันเดียวเลยก็ได้นะครับ แล้วพบกันใน EP 2 เราคือสิ่งที่เราคิด วิธีเปลี่ยนชีวิตด้วยการเปลี่ยนมุมมอง เราจะลงลึกเรื่องความคิดและวิธีฝึกคลื่นความถี่ทางจิต ให้เป็นพลังชีวิตที่ยั่งยืน ขอบคุณที่รับฟังครับ อย่าลืม คุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด แล้วเจอกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ